สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe ค่ะ นี่นะคะ Stationery Cafe นะคะ นี่ <laughs> Stationery Cafe นะคะ คลิปนี้แนนจะมาเปิดนี่ เออเป็นสมุดไดอารี่ เป็น planner ของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ต่อกันเลยยาวๆกับต่อกับ แซน X คลิปที่แล้วโน้นนะเนาะ อันนี้เป็นของซังริโอค่ะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเริ่มขายไดอารี่ประมาณปลายเดือนสิงหาคม วันนี้ที่อัดคลิปวิดีโอก็เดือนกันยายนเนาะ ปลายปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามาที่ญี่ปุ่นนะคะ จะมีไดอารี่ของปีหน้าขายเยอะมาก พวก planner เทเขาเรียกว่าเทโจ เทโจ ใช่ เทโจ <laughs> planner diary journal อะไรพวกนี้เขาขายกันเยอะมากเลยค่ะ บางยี่ห้อก็จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีนี้เนาะ ใช้ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้ แต่มันเป็นของปีหน้าเนาะ ไออันของซังของแซนเอ็กที่เราเปิดไว้คราวที่แล้วโน้นนะนะ คลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมียี่ห้อแบบถ้าจิบุนเทโจอะไรพวกเนี้ย จิบุนเทโจของโคคุโยจะใช้ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถ้าจะไม่ผิดนะ ออกขายแล้วเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นพวกโรบานใช้ได้ตั้งแต่เดือนสิบ อะไรประมาณเนี้ยเขาจะรีบขาย เพราะฉะนั้นมาเที่ยวญี่ปุ่นก็รีบซื้อกันก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าช้าเนี่ย ถ้าไปซื้อช่วงเดือนธันวาใกล้ๆเนี่ยมันจะเหลือลายแบบ ลายแบบเหงาๆ <laughs> ลายที่แบบว่า เอ้ย เล็งไว้แต่อ้าวหมดอะไรเงี้ย ลายฮิตๆมันก็จะหมดเร็ว แต่วันนี้คลิปนี้นะคะ แนนจะมาเปิดนี่ เป็นไดอารี่ลายซังริโอนะคะ ราคาน่ารัก ราคาย่อมๆขายได้ที่หาซื้อได้ที่ร้านร้อยเยน ราคาร้อยสิบเยนนะคะ บวกภาษี นี่เริ่มเลยเนาะ แนนจะมาเปิดให้ดูข้างในนะคะ คือไว้เผื่อเป็นการตัดสินใจเนาะ นี่ อันนี้ของซังริโอของร้านร้อยเยนนะคะ แล้วก็นี่ไงเขาเขียนไว้ที่ใช้ได้ตั้งแต่เดือนสิบสอง นี่ เดือนสิบสอง ใช้ได้ถึงเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าเลยนะ แล้วก็ขนาด เอ หก นะคะ นี่ขนาด เอ หก เอ หก ก็ประมาณ ประมาณนี้ ปักหนึ่งปากกา นะคะ เป็นไดอารี่ที่เรียบง่าย เป็นแบบเดือนนะคะ monthly แล้วก็เริ่มอาทิตย์ด้วยวันจันทร์เนาะ เอามาดูข้างในกันเลยดีกว่า เป็นไดอารี่ที่เรียบง่ายมากๆ ไม่มี ไอ้ตรงปกพลาสติกเนี่ยก็ไม่มีที่เสียบปากกานะ ไม่มีที่เสียบปากกายื่นออกมาแบบ แบบนี้ อันนี้จิบุนเทโจนะคะ เราจะมีที่เสียบปากกาตรงนี้ออกมาใช่ไหม อันนี้ของซังริโอร้านร้อยเยนไม่มีอะไรเลยนะคะ เรียบง่ายเนาะ แต่ว่าเขา full color นะ นี่เป็นลายแรกนะคะ มี คุโรมิกับ My Melody นะคะ นี่เขาก็เริ่มมีปฏิทิน มี calendar ให้เดือนให้สองปีนะคะ แล้วก็นี่ไงเริ่มเดือน สิบสอง นะคะ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะ นี่เดือนหนึ่ง แล้วก็เดือนสอง ตกใจ เอามาเปิดให้ดูว่าลายไม่ซ้ำจริงนะนี่ <laughs> เดือนสองนะคะ แล้วก็เดือนสามนะคะ เดือนสี่ เดือนห้า ญี่ปุ่นเขาดีเนาะ เขาเรียกเดือนเป็นแบบตัวเลขเรียงเรียง number ไปเนาะ เวลา <laughs> เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็จำง่ายดีเดือนแปด เดือนเก้า เออง่ายดีเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เดือนเก้า September แล้วก็วันหยุดก็มีวันหยุดของญี่ปุ่นเนาะ นี่นะคะ เริ่ม เริ่ม เริ่มสัปดาห์ด้วยวันจันทร์นะคะ เดือนสิบ มีวันหยุดญี่ปุ่นให้หน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้เขียนแบบวันดีวันไม่ดีเหมือนของ แซนเอ็ก เนาะ เดือนสิบสองนะคะ แล้วก็มาที่เดือนหนึ่งปีนะปีโน้นเลย ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระดาษว่าง เส้นบรรทัดให้จดหน่อยนึงเนาะ แล้วก็จบ มี personal data ให้หน่อยนึง แล้วก็จบแค่นี้ค่ะ เป็น simple มากๆนะคะ แล้วก็บางด้วย ง่ายๆ ไว้พก ไว้อีกเล่มหนึ่งไว้เผื่อแบบ อันนี้ให้ลูกสาวใช้อะไรอย่างนี้เนาะ หรือไม่ก็เราหัดไว้หัดใช้กันแบ่งเล่มแบ่งประเภทเนาะ อ่ะ มาดูที่คิตตี้ก่อนละกันนะคะ คิตตี้นะคะ นี่คิตตี้หน้าแรกเป็นปฏิทินนี่เลยนะคะ แล้วก็นี่เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง เดือนสอง คิตตี้เขาก็ลายเรียบง่ายดีเนาะ แนวแบบย้อนยุคเรโทรสมัยก่อนหน่อยๆเนาะ แล้วมีน้องหมีตัวนี้ด้วยนะคะ คิตตี้นะคะ เดือนห้าค่ะ เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้าค่ะ เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด นะคะ เดือนสิบสอง แล้วก็ใช้ได้ถึงเดือนหนึ่งปีหน้า ปีโน้น นี่ ปีสองพันยี่สิบห้านะคะ แล้วก็จบด้วยที่เหมือนเดิมค่ะ เป็นกระดาษให้จดเนาะ ไม่กี่แผ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ personal data หน่อยนึง ด้านหลังเราก็ไว้จดแบบ password อะไรก็ได้เนาะ ต่อไปเราจะมีปอมปอม ฮังเกียวด้ง ชินามอนนะคะ <laughs> โปชาโกะ กิกิลาล่า แล้วก็มีโดราเอมอนหน่อยหนึ่งเนาะ มาที่ปอมปอมเลยนะคะ ปอมปอม calendar ค่ะ เดือนสิบสองนะคะ ปีนี้นะ แล้วก็ใช้เริ่มเดือนหนึ่งปีหน้าเลยค่ะ ก็เวลาใช้ก็แบบสมมุตินะ สมมุติมีเล่มแนนอะมีใช้จิบุนปีหน้าแนนก็จะใช้จิบุนเทโจละเราซื้อไว้แล้ว <laughs> นะคะ ส่วนเล่มเล็กๆอันเนี้ยก็มีไว้จดให้กับลูกสาว ให้ลูกสาวใช้เวลาเขาทำเราสัญญากันไว้ว่าเราจะเก็บบ้านทุกวันอะไรอย่างนี้อะเราก็ให้ตัวปั๊มเขาเป็นสมุดคล้ายๆแบบว่าเป็นสมุดสะสมคะแนนเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกเดือนเนาะแล้วก็ให้เขาหัดเริ่มหัดจดตารางชีวิตบ้างจะได้ไม่ต้องมาถามหม่าม้าบ่อยๆว่าวันนี้เขาจะต้องทำอะไรเนาะ <laughs> ก็เป็นการให้หมดเดือนหนึ่งปีโน้นแล้วก็เป็นกระดาษจดนะคะ ให้เขาแบบเริ่มตัดสินใจชีวิตตัวเองบ้างเลยนะคะ ปีหน้าก็ป สี่แล้วนะเนาะเขาต้องมีจดอะไรบ้างก่อนการบ้งการบ้านเขาเนาะนี่นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นฮังเกียวด้งน่ารักเนาะนี่นะคะแลบลิ้นด้วย <laughs> ทาโกะนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นสาวหวานน่ารักอย่างเราก็มีจิบุนเทโจไว้ใช้ที่ทำงานใช้โจทย์งานอะไรอย่างนี้เนาะส่วนอันนี้น่ารักน่ารักไว้เสียบในอีกกับใส่เสียบไว้ในกระเป๋าอีกเล่มนึงอะไรเงี้ยไว้จดชีวิตประจำวันก็ได้ ถ้าอยากแบ่งเล่มมันเนาะ <laughs> เนอะเพราะมันบางน่ารักแล้วก็นี่แค่นี้เองอะไรเงี้ยเนาะสามเดือนสามนะคะ เดือนสี่ค่ะ เดือนห้าใครมีไอเดียในการใช้แบ่งใช้ไดอารี่ก็มาแบ่งปันกันได้นะคะที่คอมเมนต์นะนี่นะคะ เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนะคะ เดือนสิบเอ็ดเนาะเดือนสิบสองนะคะ เดือนสิบเอ้ย ไม่มีสิบสามเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าค่ะ มีฮังเกียวด้งเป็นดารุมะด้วย ปีใหม่นะคะ เป็นสิ่งมงคลเนาะนะคะ แล้วก็เป็นสมุดเป็นกระดาษจดนะคะ หน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็เป็น personal data น่ารักดีค่ะ มาต่อไปเป็นชินามอนโล ชินามอนโลนะคะ มาครบทุกคนเลย นี่ ชินามอนเขาก็ดังอยู่นะที่ญี่ปุ่นนะคะ สองศูนย์สองสี่สองสอง เป็นปฏิทินนะ ปฏิทินนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่เดือน สิบสอง ค่ะ ปีนี้นะ แล้วก็มาเริ่มที่เดือนหนึ่งนะคะ มีเหมือนกันค่ะ pattern เดียวกันก็คือเริ่มอาทิตย์เริ่มสัปดาห์ด้วยวันจันทร์ แล้วก็ตัวสีแดงคือวันหยุดของญี่ปุ่น แล้วเวลาเสาร์อาทิตย์ติดกันเนี่ย ก็เวลาเวลา plan เที่ยวก็จะได้เขียนได้ง่ายๆนะคะ เนอะเดือนสองค่ะ ชินามอนเขาก็จะหวานๆเนาะลายดอกไม้นะคะ เดือนสามนะคะ นี่ เดือนสี่ เดือนห้าค่ะ เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปดนะคะ เดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดนะคะ เดือนสิบสองค่ะ เดือนสิบสามเอ้ย ไม่มีอีกแล้ว <laughs> เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งปี สองศูนย์สองห้า นะคะ January นะคะ เดือนหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นสมุดกระดาษจดนะ นี่ชินามอนเขาสายหวานเนาะ นี่ น่ารักดีนะคะ แล้วก็เป็น personal data เนาะ น่ารักนี่ด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ต่อไปเป็นโปจโกะ โปจโกะเขาบอกว่าเป็น character ที่ไว้ target group เป็นเด็กผู้ชายหน่อยๆ เนาะเขาบอกพวกสองคนนี้เขาจะเป็นของเด็กผู้ชายเนาะ มีอีกตัวหนึ่งเคโลปี้ตัวกบ แล้วก็ทักซิโดแซนนะ อันนี้มาที่โปชโกะนะคะ น่ารักนะ นี่หางเขาน่ารักมากเลยนะคะ มาค่ะ สองศูนย์สองสี่ สองศูนย์สองห้า นะคะ ปฏิทินนะ แล้วก็เริ่มที่เดือน สิบสอง ปีนี้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ลายข้างในเนาะนะคะ นี่ เดือนหนึ่งค่ะ เดือนสองนะคะ เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า ดูคลิปนี้ไว้เผื่อไว้ตัดสินใจเนาะ <laughs> เห็นข้างในทุกหน้าเลยเนาะ บางทีแบบว่าจะซื้อก็แบบไม่ได้ว่างเปิดดูทุกหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เล็งไว้ก่อนๆเลยละกันนะคะ เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ นะคะ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง แล้วก็จบปีหน้าก็เป็นเดือนหนึ่งปีสองศูนย์สองห้า อันนี้ก็โปจโกะลายเขาก็เรียบง่ายดีนะ กราฟิกไม่รกตา ใช้ง่ายดีนี่นะคะ ด้านหลัง ต่อไปเป็นกิกกิลาล่าค่ะ Little Twin Stars สองศูนย์สองสี่ เนาะ ลายหวานมาก สีแบบ gradation ทุกแผ่น จริงจัง เมื่อกี้เปิดดูแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ มาเริ่มที่นี่ค่ะปฏิทิน นี่เขา gradation แต่ตรงนี้ไปถึงตรงนั้นเลยนะ จากสีม่วงไปเป็นสีฟ้าอ่อน สีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม จากชมพูไปเป็นน้ำเงินอะไรเงี้ย แนนว่าสวยดี <laughs> เชียร์นะคะ เดือน สิบสอง ค่ะ แล้วก็ไปที่เดือน หนึ่ง สีเขาต่อกันเรื่อยๆนะ ดูสิ นี่ แล้วก็มาฟื้บ มาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เดือน สอง ค่ะ เดือน สาม ค่ะ นี่สีเขาต่อกันเรื่อยๆจริงนะ เดือน สี่ นะคะ เดือน ห้า เดือน หก ค่ะ เริ่ม gradation สามสีแล้วนะเนี่ย เดือน หก นะคะ เดือน เจ็ด ค่ะ เดือน แปด ค่ะ สิงหาคมค่ะ เดือน เก้า กันยายนค่ะ เดือน สิบ ตุลาคม นะคะ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ธันวาคม แล้วก็มา January ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างหลังจด ส่วนใหญ่จดอะไรกันเอ่ย แนนไว้จด ถ้าเล่มเล็กๆอย่างนี้แนนไว้จดแบบว่า อะไรนะ อันนี้แนนใช้กับลูกสาวไง ก็ไว้จดแบบว่าลูกสาวตามต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน checklist ของเขาว่า must ที่ต้องทำอะนะอ่ะต่อไปโดเรโดราเอมอนนะคะ นี่โดราเอมอน นี่มีของวิเศษเนาะ ที่บอกว่าด้านหลังไว้จดแบบวันจันทร์ที่ต้องทำทุกวันอะไรเงี้ย วันจันทร์ต้องสมมติต้องเรียนเปียโน วันอังคารต้อง ต้องเอาชุดพละไปอะไรประมาณเนี้ย ให้เขาเป็น checklist ก่อนออกจากบ้านนะคะ เนาะ ใครมีไอเดียก็คอมเมนต์กันได้นะ ต่อไปเป็นเดือนเริ่มที่เดือน สิบสอง เลยนะคะ นี่ เดือน หนึ่ง ค่ะ ปีหน้า เดือน สอง ค่ะ จะเป็นโดราเอมอนทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีคนอื่นมา <laughs> เดือน ห้า ค่ะ เดือน หก แฟนโดราเอมอนก็เยอะเหมือนกันนะที่ไทย ไหมอะ เดือน เจ็ด แนนมีความรู้สึกว่าคนชอบเยอะเหมือนกันนะโดราเอมอน เดือน แปด ค่ะ เดือน เก้า เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง แล้วก็เดือน หนึ่ง ปี สองห้า นะคะ จบ เป็นสมุด เป็นกระดาษจดนะคะ นี่เลย แล้วก็เป็น personal data หน่อยหนึ่ง นี่ค่ะด้านหลัง จบการรีวิว เปิดทุกหน้าของ Diary ของราคาสบายๆ ร้านร้อยเยนนะคะ ขนาด เอ หก นี่ให้ดูอีกที ขนาด เอ หก ประมาณ อันนี้ถ้าอันนี้จิบุนเทโจมินินะคะ ก็เล่มประมาณนี้ เสียบไปด้วยกันได้นะ เราจะมีสายรัดอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งก็โอเคแนนว่าก็ดีอยู่ เพราะมันเป็นเล่มบาง ไว้จดแบบอารูไบก็ได้นะ ถ้าทำงานพิเศษหรือไม่ก็เอาไว้จดสมมตินะ สมมตินะคะ เรามีรายได้เสริมทำนิดๆหน่อยๆก็ไว้จดตรงนี้ก็ดีเนาะ นั่นแหละค่ะ จบการ <laughs> รีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะ คลิปนี้สบายๆ สิบห้า นาที สิบหก นาทีหน่อยๆเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่อย่าลืมแวะไปกดติดตามกันที่ ไอ จี นะคะ Instagram ที่ stationery dot cafe นะคะ มีจุดด้วยนะ dot cafe นะคะ แล้วก็มีนี่ TikTok stationery cafe Japan ติดกันนะคะ อาจจะสับสนกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีกลุ่ม Open Chat นะคะ ลิงก์อยู่ที่ลิงก์แนนอัพ คิว อาร์ code ไว้ที่ Instagram นะ ลองเปิดดูเผื่อเราจะมาคุยกันเฮฮากันที่ ไลน์ กันต่อนะคะ ส่วนคลิปนี้จบกันแค่นี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเปิดเทจิบุนเทโจของปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ